ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังเกิดการแบ่งฝ่ายเกิดขึ้นนะการแบน TikTok นะการแบนหัวเว่ยการเล่นงานจีนเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองชัดเจนเป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง ว่าฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไหนยืนข้างไหนบ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองนะครับเพราะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับกับทางวลาดาเมียร์ปูตินจะมีการพบเจอกัน หลังจากที่ ฝ่ายยุโรปโดยเฉพาะสหภาพยุโรปก็ดิสเครดิตด้วยการออกหมายจับวลาดิเมียร์ปูติน กลาโหมของทางออสซี่ก็เสียงหลงไม่รับปากนะครับอเมริกันผ่านข้อตกลงเรือดำน้ำนิวเคลียร์นะครับปกป้องไต้หวันสื่อจิงโจ้นะครับมีการชี้พลาดลามอาจถึงประเทศ ถึงขั้นเอารอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีกลาโหมของออสเตรเลีย นะครับบอกว่าตกลงเรือดำน้ำนิวเคลียร์นะครับแคนเบราไม่ เคยรับปากจะช่วยวอชิงตันใช้กำลังทหารปกป้องไต้หวันจากการรุกรานของจีน ยืนยัน นะฮะไม่ได้เป็นผลประโยชน์นะครับอันจะลามนะลุกลามต่อเนื่องไปยังส่วนต่างๆฮะที่จะสร้างความเดือดร้อน นะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับ ยืนยันจะไม่เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนเปิดช่องให้อเมริกันสามารถ ขอความช่วยเหลือ ทางการทหารกลัวพลาดสงครามนิวเคลียร์อาจจะลามเข้าดินแดน นะครับ ดาวอันเดอร์ หลังก่อนหน้ากลาโหมของออสซี่เคยเสนอตัวนะครับในรายงานสรุปข้อตกลงเรือดำน้ำกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ทำการรับรู้กระโดดหนีกันเป็นแถวในขณะที่ UBS นะครับ เร่งปิดนะฮะดีลเทคโอเวอร์นะครับเครดิตสวิตแหล่งข่าวแย้มขอรัฐ ค้ำประกัน 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยังต้องลุ้นวิกฤตนะครับธนาคารกับธนาคารโลกกำลังจะผ่อนคลายลุกลามต่อไปโดย UBS นะครับธนาคารยักษ์อันดับหนึ่งของแบงก์สวิส สแลนด์เร่งเจรจาแข่งกับเวลาเพื่อบรรลุข้อตกลงเทคโอเวอร์เครดิตสวิสนะครับบริษัทยักษ์ใหญ่ นะครับ ที่ เป็นอันดับ 2 ให้เสร็จภายในวันอาทิตย์นะครับเพื่อฟื้นความเชื่อมั่น นะครับทางนักลงทุนก่อนที่จะ ตลาดการเงินจะปิดวันแรกของสัปดาห์โดยแหล่งข่าวแย้มว่า UBS นะครับต้องค้ำประกัน จำนวน 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากรัฐบาลเพื่อรองรับค่าใช้จ่าย การยอมเข้าซื้อนะอันดับที่ 2นะครับในขณะที่เกาหลีเหนือจำลองการใช้อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีตอบโต้สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ คิมจองอึนนะผู้นำของเกาหลีเหนือ ร่วมชมการทดลองปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์ต่อ สหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ พร้อมเรียกร้องให้ทุกส่วนในประเทศเตรียมพร้อมทุกเมื่อ สำหรับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับในขณะที่เป็นที่เซอร์ไพรส์ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน นะครับเยือนไครเมีย-มาริอูโปลขณะที่ตะวันตกลุ้นสีจิ้นผิง ไปเยือนนะรัสเซียกาวใจหยุดสงครามในยูเครน วลาดาเมียร์ปูตินเดินทางเยือนมารีอูโปเมืองท่าสำคัญของยูเครน ที่รับความเสียหายนะครับจากสงครามโดยไม่มีการเปิดเผยกำหนดล่วงหน้า หลังแวะรำลึกครบรอบ 9 ปีที่รัสเซียผนวกไครเมียก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประมุขของแดนจีนจะเดินทางไปเยือนมอสโกท่ามกลางการคาดหวังของบาง สื่อนะ ที่ บอกว่าสีจิ้นผิงจะเป็นกาวใจสู่ทางเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งของยูเครน ในขณะที่ทริปประวัติศาสตร์ที่ถูกจับตามองอดีตประธานาธิบดีไต้หวันมาอิงจิ๋วเดินทางเยือนจีน ลุ้นเข้าพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง อดีตประธานาธิบดีนะครับ มาอิงจิวนะครับแห่งไต้หวันเตรียมเดินทางไปเยือนจีนภายในเดือนนี้ตามคำยืนยันของสำนักงาน ของหม่านะครับซึ่งเปิดเผยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่ผู้นำไต้หวันไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือในตำแหน่งที่เดินทางไปเยือนจีนแผ่นดินไหว จีนแผ่นดินใหญ่ นับตั้งแต่รัฐบาลจีนพ่ายแพ้สงครามทางการเมืองและย้ายไปยังเกาะไต้หวัน ในปี 1949 ที่ผ่านมา ในขณะที่เป็นที่ฮือฮาปรากฏว่าเยอรมนีก็ ไฟแรงพร้อมที่จะบังคับใช้ กฎหมายโดยเฉพาะหมายจับวลาดาเมียร์ปูตินหลังสื่อตะวันตกลือหึงผู้นำ รัสเซียกลัวจัดแอบใช้ตัวปลอมหน้าเหมือนเข้าไครเมีย-มาริอูโปลในช่วงสุดสัปดาห์ นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของเยอรมนีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าเบอร์ลินบังคับ ใช้ หมายจับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC หากว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดาเมียร์ปูตินจะเดินทางเข้าเยอรมนีท่ามกลางรายงานการกระพือข่าว นะครับไปทั่วโลกตะวันตกปูตินกลัวโดนจับแอบใช้ตัวปลอมนะฮะ หน้าเหมือนเดินทางไปเยือนเขตยึดครองยูเครนเมื่อสุดสัปดาห์เชื่อมีหลายร้อยคนหน้าเหมือนผ่านเสียกรรมพระสิกเป็นตัวแทนนี่คือสื่อตะวันตกที่อยู่ตรงข้ามรัสเซียก็รายงานแบบนี้ ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มีการ ชี้แผนสันติภาพยูเครนที่ เสนอสะท้อน มุมมองร่วมนะครับของทั่วโลกมุ่งหาทางออกที่เป็นกลาง ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าแผนสันติภาพ 12 ประการที่จีนเสนอเพื่อยุติความขัดแย้งในยูเครนสะท้อนมุมมองร่วมทั่วโลกและเป็นแนวทางช่วยให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นกลางมากที่สุดแต่ก็ยอมรับว่าทางออกสำหรับวิกฤตครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับในขณะที่อีก ในเชิงงานวิเคราะห์นะที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้น เรื่องของธนาคารนะซึ่งตอนนี้ธนาคารที่เกิดลุกลามจากสหรัฐอเมริกา ไปยังสวิตจากสวิตก็มีรายงานว่าสาขาที่สิงคโปร์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน นะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทองทำนิวไฮ 31,000 สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ในขณะที่ประเทศไทยมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรก็ ห่วงก็หุ้นก็ร่วงแบบหวบหวบ เลยทีเดียวฮะตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับตอนนี้เยอรมนีก็ประกาศรองรับหมายจับ ที่ปรากฏว่า ICC มีการออกหมายจับ วลาดาเมียร์ปูตินในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินนั้นก็เดินทางไปเยือนมาริอูโปลและเมืองที่ทำการยึดได้ในส่วนของยูเครนและประกาศให้ผนวก ร่วมเป็นประเทศของรัสเซียไปแล้ว ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้นะฮะต้องยอมรับเลยนะฮะว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังเกิดการแบ่งฝ่ายเกิดขึ้นนะการแบน TikTok นะการแบนหัวเว่ยการเล่นงานจีนเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองชัดเจนเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองฮะ ว่าฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไหนยืนข้างไหนบ้าง นะครับแต่ที่สำคัญจนถึงขณะนี้เนี่ย จะมีการสร้างเรือรบขึ้นมานะเป็นเรือรบนิวเคลียร์เพื่อที่จะทำสงครามอ้างว่าเพื่อปกป้องไต้หวัน นะครับตอนนี้อดีตประธานาธิบดีไต้หวันก็พยายามที่จะไปพบเจรจากับทางฝั่งจีน นะครับเพราะถ้าไม่พบกับจีนตอนนี้ถ้าจีนไม่เล่นด้วย บุกเข้าไปไต้หวันจริงๆ ประเทศไต้หวันเรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่นอนคือที่ผ่านมาเนี่ยนะ จอมพลเจียงไคเชกเคยเป็น ประธานาธิบดีของจีนมาก่อนนะต่อมาเหมาเจ๋อตุงลุกฮือขึ้นมาขับไล่เจียงไคเชกไปขังไว้ที่ไต้หวัน นะจนปกครองประเทศแยกเป็นจีนแยกเป็นไต้หวันแต่จีนยังคงยืนยันว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน จากวันนั้นจนถึงวันนี้หลายร้อยหลายสิบปีที่ผ่านมาแล้ว นะแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นสถานการณ์จนถึงขณะนี้ วิกฤตการเงิน สหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้พยายามที่ให้แบงก์ใหญ่ไปซื้อแบงก์เล็กนะครับเพื่อที่จะหยุดทุติสถานการณ์เป็นการชั่วคราวแต่ทั้งหมดต้นเหตุของมันเพราะการพิมพ์ธนบัตร โดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันจึงเกิดอัตราเงินเฟ้อธนาคารต่างๆจึงล้มแบบละเนระนาดแต่ประเทศไทยยังคงอยู่การที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปพบกับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็เพื่อที่จะเป็นคนกลางในการเจรจาสื่อตะวันตกอ้างว่านะ ทางปูตินเดินทางไปที่มาริอูโปนะครับบอกว่าเนี่ยเป็นตัวปลอมนะไม่ใช่ตัวจริงนะก็พยายาม discredit เรื่อยๆซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ discredit ด้วยการออกหมายจับคราวนี้ พอปูตินเดินทางไปที่มาริอูโปก็อ้างว่าเนี่ยเป็นตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริงสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจต่างๆกำลังปิดตัวลงฮะคนไร้บ้านกำลังขยายตัวกว้างในขณะที่ฝั่งเอเชียยังคงทรงตัวประเทศที่มีสภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างจะดีหนีไม่พ้นจีนและประเทศไทยนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.